ทุกคนเซตหัวเชื้ออินุ้ยค่ะพี่น้องคะหลายคนคิดว่าพี่นุ้ยเซตหัวเชื้ออินุ้ยมันจะเหนียวเหนอะหนะไหมแล้วเราจะให้ดูเนื้อครีมกันนะคะว่าเซตนี้ใช้ไปแล้วไม่เหนียวนะจ๊ะและที่สำคัญเลยเซตนี้เป็น packaging ของนุ้ยนะจ๊ะ คูณสองค่ะอะไรคูณสองพี่นุ้ยขาวไวคูณสองจ้าเซตหัวเชื้ออินุ้ยจ้าพี่น้องคะและตัวนี้นะคะพี่น้องสารสกัดอัดเต็มอัดแน่นมากๆเลยนุ้ยถึงบอกว่าใครที่ใช้ไปแล้วเนาะเจ็ดวันไม่ขาวเนี่ยมาเอาเงินคืนกับนุ้ยเลยเจ็ดวันผิวไม่ขาวเจ็ดวันผิวไม่เปลี่ยนเจ็ดวันผิวไม่ใสนะคะทักมาเอาเงินคืนน้ำข่อยเลยตัวนี้นะคะไม่มีสารอันตรายนะคะทุกคนค่ะใครที่ผิวบางผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้หมดเลยใช้ไปแล้วผิวไม่แตกลายผิวไม่ขึ้นลาผิวไม่เป็นจุดนะคะผิวสม่ำเสมอใช้ไปแล้วไม่ต้องกลัวว่าผิวจะแห้งตัวนี้นะคะใช้แล้วผิวไม่แห้งนะคะเดี๋ยวนุ้ยจะให้ดูเนื้อครีมว่าพี่ไหนพี่เอาเนื้อครีมให้ดูหน่อยเนื้อครีมมันเป็นยังไงเซตนี้นะคะที่รักเนื้อครีมเป็นแบบนี้เลยนี่ต้องบอกว่าเกลี่ยง่ายซึมไวและก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะและเรายังมีตัวช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวด้วยนะคะที่รักเนื้อครีมน้องจะเป็นแบบนี้เลยจะเป็นเหมือนเนื้อครีมนมขุ่นๆและก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนเจลนะคะทาลงไปแล้วจะได้สัมผัสที่เย็นๆนี่ต้องบอกว่าลูกค้าใช้ไปแล้วนะคะกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนถามว่าเพราะอะไรเพราะใช้ไปแล้วมันเห็นผลจริงและนุ้ยก็กล้าการันตีด้วยว่าเจ็ดวันไม่ขาวนะคะมาเอาเงินคืนเลยที่รัก วันนี้เราจะมาตามหาโปรรีวิวเหมือนเดิมนะคะใครที่ใช้ตัวไหนมาไม่เคยเห็นผลใครที่ดำจากแดดใครที่ดำกรรมพันธุ์นะคะกินแล้วก็ยังไม่ขาวทาก็ไม่ขาวนะคะที่รักวันนี้นะเอาไปเลยเซ็ตหัวเชื้ออินุ้ยให้โปรส่งฟรีปลายทางนะคะแต่เดี๋ยวก่อนที่รักใครที่ใช้ไปแล้วเห็นผลยังไงใครที่ใช้ไปแล้วเห็นผลว่าขาวเห็นผลว่าดีนะคะวันนี้คอมเมนต์ไว้เลยคอมเมนต์ไว้เลยนะคะนุ้ยให้คนคนที่คอมเมนต์โดนใจนะคะให้เลยคอมเมนต์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะที่รักวันนี้โปรรีวิวนะจ๊ะหนึ่งร้อยคนเท่านั้นนะคะโปรส่งฟรีปลายทางใครที่ยังไม่มีรีบกดเลยนะคะเซ็ตหัวเชื้ออินุ้ย